ต้นสีชมพูต้นที่สองที่ลุงยาได้นะครับต้นนี้เกสรแดงนะครับ นะครับ ชมพูชัดๆเลยนะครับท่านผู้ชมต้นนี้ สวัสดีนะครับท่านผู้ชม วันนี้มาดู ลูกไม้รหัสสี่ ดอกบานวันที่สามนะครับ หลังจากวันซืนนี้ที่ลุงยาถ่ายดอกบานวันแรกนะครับ ดอกนี้นะครับ ทรงกลีบเก้าชั้นนะครับวันนี้เช้าวันที่สาม ปลายกลีบเริ่ม จะเป็นสีชมพูแล้วนะครับ กลีบข้าวหวานมากนะครับสำหรับรหัส C นะครับ แล้วก็ วันแรกดอกเขาจะเล็กแล้วดอกเขาก็จะเริ่มขยายขยาย โตขึ้นเรื่อยๆนะครับก็คือกลีบเขาจะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ และทรงกลีบที่งอน เหมือนเหมือนกระทงเลยนะครับ รหัส C เกสรสีแดงอ่อนๆนะครับท่านผู้ชม สวยมากนะครับต้นนี้เป็นต้นเดียวที่ลุงยามีนะครับ สำหรับรหัส C นะครับ เดี๋ยวเราไปดู เกสรแฟนซีกันบ้างนะครับ ไส้เกสรแฟนซีหรือไส้เกสรสองสีวันนี้ ดอกบานวันแรกนะครับ ก็จะมีเกสรสีแดงแล้วก็จะมีเกสรสีเหลือง พาดอยู่นะครับ ความพิเศษของต้นนี้ก็คือ เกสรเขาจะ เป็นแฟนซีนะครับก็คือไม่ไม่เหมือนกันทุกดอกนะครับสำหรับเกสร ส่วนดอกนี้บานวันที่สองนะครับ ก็จะเห็นไส้เกสรสีเหลืองอยู่ประปรายอยู่ประมาณนี้นะครับ โทนส่วนใหญ่ก็จะเป็นไส้เกสรสีแดงนะครับสำหรับ ดอกบานวันที่สองดอกนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้บานวันที่สามก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูนะครับท่านผู้ชม สำหรับดอกนี้บานวันแรกนะครับ โทนเขาก็จะสี สีน้ำเงินที่ปลายกลีบด้านนอกนะครับแล้วก็โทนส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็เกสรที่ พิเศษของต้นนี้คือเกสรสองสีนั่นเองนะครับ เราเราลุ้นทุกดอกเลยว่าเกสรเขาจะเป็นสีอะไรบางดอกก็จะเป็นสีแดงทั้งดอก นะครับสำหรับเกสรบางดอกเกสรเขาก็จะเป็นสีเหลืองทั้งดอกนะครับ นะครับต้นนี้ ต้นนี้ลุงยามีอยู่ต้นเดียวนะครับท่านผู้ชม สำหรับเกสรสองสี นะครับ ลุงยาให้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพัน นะครับต้นนี้นะครับ พร้อมพร้อมส่งพร้อมขายทันทีเลยนะครับต้นนี้มีอยู่ต้นเดียวเท่านั้นนะครับ สำหรับสวนลุงยานะครับ ไส้เกสรแฟนซีนะครับ สำหรับต้นที่สองลุงยาก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะเป็นหรือเปล่านะครับ ต้นที่สองยังไม่แน่ใจสำหรับต้นแรก นะครับต้นแรกลุงยาให้ราคาที่ เจ็ดพัน นะครับ ทักเข้ามาที่ ศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ เก้า ห้า สาม หนึ่ง แปด นะครับเป็นต้นแรกและต้นเดียวเท่านั้นที่เป็น เกสรแฟนซีนะครับสำหรับ ลูกไม้บัวยักษ์ออสเตรเลียนะครับ สีขาวเปลี่ยนเป็นสีชมพูในวันที่สามนะครับท่านผู้ชม นะครับ ต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่แล้วก็ ก้านดอกที่สูงสวยมากนะครับก้านดอกที่โดดเด่นนะครับ สำหรับต้นนี้เป็นอดอกใหญ่ๆยักษ์นะครับดอกเพิ่งจะออกนะครับดอกยังเล็กอยู่นะครับ ปกติแล้วดอกจะใหญ่ฝ่าฝ่ามืออีกนะครับสำหรับต้นนี้นะครับต้นยังเล็กอยู่นะครับ เดี๋ยวเราอัปเดตดอก ใหญ่ๆนะครับ เราไปดูต้น ด้านนู้นกันอีกนะครับ ต้นนี้เป็นสีม่วงนะครับท่านผู้ชม สีม่วงเกสรสี เหลืองนะครับสีม่วงเปลี่ยนเป็นสีชมพูในวันที่สามดอกนี้บานวันที่สองนะครับ ดอกนี้บานวันแรก ไส้เกสรสีเหลืองนะครับท่านผู้ชมต้นนี้ สำหรับต้นนี้ ต้นนี้ลุงยา เป็นลูกไม้เพิ่งจะได้นะครับต้นนี้สีม่วงเกสรแดงแล้วก็ทรงดอกที่สวยมากนะครับต้นนี้ นะครับ ประมาณอีกหนึ่งสัปดาห์มาชมดอกต้นนี้กันนะครับสวยมากต้นนี้สวยมากเลยนะครับสีม่วง แล้วไปดู เกสรแฟนซี ต้นที่สองนะครับ ต้นที่สองยังดูฟอร์มไม่ได้นะครับไส้เกสรแฟนซีเพราะว่า เกสรแล้วก็ดอกเขายังยังแคร่แกนอยู่นะครับ แต่สีสีเขาสวยแล้วก็กลีบที่สวยมากนะครับกลีบเขาสวยนะครับ เราต้องรอให้ <coughs> ระบบระบบต้นเขา ทรงตัวนะครับเพราะว่า ทีแรกเขาจะลงหัวนะครับเนื่องจากว่าใต้ใต้ต้นเขามีหัวเป็นตุ่มนะครับจึงส่งผลให้ดอกเขาแคร่แกนนะครับท่านผู้ชม ก็รอให้ต้นสมบูรณ์เขาอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็จะได้เห็นดอก ทรงดอกที่ชัดๆแน่นอนนะครับว่าเขาเป็น เกสรแฟนซีหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม นะครับ อาจจะมีเกสรสีแดงสีเหลืองสลับกันนะครับแต่ว่าต้นต้นนี้ เกสรเขาแคระแกนนะครับนะครับดูทรงนะครับ ดอกดอกที่อยู่ข้างด้านล่างนี้เป็นดอกที่ทรงยาวๆนะครับ นานสองสามดอกนี่ก็จะ ยังดูฟอร์มไม่ได้นะครับท่านผู้ชม ต้นสีชมพูต้นที่สองที่ลุงยาได้นะครับต้นนี้เกสรแดงนะครับ นะครับ ชมพูชัดๆเลยนะครับท่านผู้ชมต้นนี้ ต้นนี้ลุงยายังไม่ให้นะครับ <laughs> เพราะว่า ยังดูฟอร์มไม่ได้ต้นยังเล็กอยู่นะครับเพิ่งออกดอกแรกนะครับเนี่ยครับต้นยังเล็กอยู่ รออีกสักครึ่งเดือนก็จะได้เห็นฟอร์มชัดๆนะครับสำหรับ ชมพูต้นนี้ นะครับ แล้วก็เกสรแดงนะครับ ท่านผู้ชม ชมพูชัดๆเลยนะครับสำหรับต้นนี้ กลีบหวานมากนะครับกลีบเขาหวานงอนหวานมาก นะครับ นะครับ นี่นะ ดูกันชัดๆนะครับ ชมพูชัดๆเลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับดอกนี้ นะครับเดี๋ยวเราดูอัปเดต เมื่อเวลาเขาโต ต่อไปนะครับอันนี้คือดอกแรกแล้วก็ต้นยังเล็กอยู่นะครับ ครับท่านผู้ชมมาดูสีม่วง สีม่วงเกสรสีแดงดอกนี้ ชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ เป็นต้นที่ลุงยาลุ้นมากเลยนะครับสำหรับต้นนี้นะครับทรงใบกลมๆนะครับ เกสรเกสรแดงแล้วก็สีม่วงต้นนี้ ม่วงเข้มเลยนะครับ ที่ลุงยาลุ้นก็คือเขาจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูหรือเปล่านะครับต้นนี้นะครับปกติสีม่วง สีม่วง ไส้แดงที่ลุงยาเคยได้ เขาไม่เปลี่ยนสีนะครับเมื่อสองปีก่อนที่ลุงยาได้มารุ่นต้นนี้ก็ครับสีม่วงไส้แดง นะครับ ทรงกลีบสวยมากทรงกลีบสวยมาก กลีบเขางอนสวยเลยนะครับ แล้วก็มีสีม่วงอีกต้นหนึ่ง เกสรแดงเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมก็คือ ดอกนี้นะครับสีม่วงนะครับ อันนี้ม่วงชัดๆเลยนะครับม่วงน้ำเงินเลยนะครับ อีก สองวันดอกดอกเขาบานลุงยาจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ที่ลุงยาถ่ายนี่เป็นลูกไม้เพาะจากเมล็ดหมดเลยนะครับท่านผู้ชม เราจึงลุ้นทุกดอกนะครับทุกต้นลุ้นลุ้นทุกต้นเลยนะครับก็คือ ลุ้นว่ากลีบเขาจะสวยไหมนะครับแต่ต้นนี้ เกสรแดงแน่นอนนะครับเกสรแดงสีม่วง อมน้ำเงินนะครับ คลิปนี้ก็ ฝากในเท่านี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับ รหัส ซี เก้า เก้า ชั้นนี้ลุงยาขายอยู่ที่ เจ็ดพัน นะครับต้นนี้ปล่อยเลยนะครับถ้าว่าได้ราคา เจ็ดพัน นะครับ ดอกยังเล็กอยู่เพราะว่าโคนโคนเขายังเล็กอยู่ก็คือกอกอเขายังเล็กอยู่นั่นเอง อ่าถ้ากอใหญ่แล้วดอกเขาก็จะใหญ่ตามนะครับท่านผู้ชมความสมบูรณ์ เขาก็จะมาตามนะครับ นี่นะครับดอกบานวันที่สามนะครับ เดี๋ยวบ่ายๆเขาก็จะเป็นชมพูแบบชัดๆเลยนะครับต้นดอกนี้นะครับ ลุงยาให้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพัน นะครับมีต้นเดียวเท่านั้นครับสำหรับทรงนี้ไม่มีต้นที่สองนะครับท่านผู้ชมนะครับ ทักเข้ามานะครับที่ ศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ เก้า ห้า สาม หนึ่ง แปด นะครับ มีต้นเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับรหัส ซี ทรงนี้นะครับ